สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือ รถจักรในตำนานครับ GEK 4044 ท่านผู้ชมใหม่ๆ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ บางคนบอกว่าตำนานนี่คืออะไรก็คือฉายานะ สื่อมวลชนสมัยนั้นเขาให้ฉายาว่ารถจักรผีสิงครับ GEK 404 ตอนนี้เขากำลังออกไปรับรถอีกขบวนหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะลากกลับเข้าย่าน เอามาเก็บนะฮะลากรถเปล่าเข้ามาเก็บ ตอนนี้กำลังไปรับนะครับ คุณปู่ กำลังเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่าน บางซื่อ ขับไปเดี๋ยวก็พ้นสายตานะฮะ ไปสักพักหนึ่งไกลที่นี่ย่านบางซื่อนะฮะมีแต่ รางรถไฟเต็มเลย เต็มกันจริงๆ โอ้ไกลมากนะกล้องซูมได้ดี
นี่คือ รถจักรนะฮะในตำนานนะครับ 4044 ผู้ที่ขับ ตัวเองได้พาตัวเองออกจาก โรงรถจักรบางซื่อแล้วก็พุ่งไปที่หัวลำโพงนะครับ GEK 4044 ฉายาของเขาก็ รถจักรผีสิงครับ ฟังเสียงเอาครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ถอดนะครับถอด กำลังปลดท่อลมปลด ตะขอนะฮะถอดพ่วงออก GEK 4044 นะครับวันนี้ สภาพยังเอี่ยมอยู่นะถือว่ากับอายุอานามนี่ถือว่ายังใหม่มากนะครับที่เห็นนะฮะเท่าที่สายตาเห็น ตรงนี้เขียนว่า General Electric นะครับ ที่เราเห็นอยู่ อันนี้ GK 4044 ครับลาก ขบวนแล้ว น่าจะนำไปเข้าเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นปลดท่อลงท่อลมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคงไปสับเปลี่ยนด้านหน้าเอา ลากได้ยาวๆสบายเลยนะครับ แหมใครที่ชื่นชอบรถไฟนี่มาอยู่ที่ย่านบางซื่อนะครับ ช่วงจอดเนี่ยอยู่ที่โรงรถบางซื่อนะครับรถวิ่งกันควักไขว่เลยครับยามเช้า หลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จนะครับก็จะมีการลากรถเปล่าเข้ามาเก็บนะฮะมันก็วิ่งกันไปมา มาดูวิธีการทำงานนะครับ กว่าจะเรียงกว่าจะจอดกันได้นะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ลากกันไปแล้วก็ลากกันมานะฮะ สับรางกันดีๆก็วิ่งกันได้สบายนะฮะ สับไม่ถูกนี่ก็ ยุ่งยากหน่อยแล้วกัน อันนี้4022ครับลาก ส่วนทางนี้ครับ4044ก็ยังทำงานเหมือนกันครับ GK 4044ก็มารอดันขบวนกลับ
เมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ก็มาจอดรอแถวนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็จบภารกิจ ทางผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม รับฟังนะฮะชม รถจักรในตำนานนะฮะรถจักรผีสิง สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ